สวัสดีครับทุกคนครับ ถ้าเกิดคุณมีงบอยู่ ห้าพัน บาทนะฮะ วันนี้ก็จะมาแนะนำ Infinix HOT 12 นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นมือถือที่อยู่ในซีรีส์ของ Infinix HOT 12 ซีรีส์นะครับ ก็จะมีตัว HOT สิบสอง ไอ HOT สิบสอง Play แล้วก็ HOT สิบสอง นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็มีจุดเด่นเรื่องของ แรมนะครับ เพราะว่าเขาจะมีแรมอยู่ที่ทั้งหมดเนี่ย สิบเอ็ด กิกเลยครับ ก็คือปกติเป็นแรม หก กิกนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะมี Extended RAM สูงสุดนะครับ ห้า กิกเลยครับ ก็คือมีตั้งแต่ สอง นะฮะ สาม กิก แล้วก็ ห้า กิกด้วยกันนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า Virtual RAM ซึ่งหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยก็เริ่มมี ฟีเจอร์แบบนี้แล้วนะครับทำให้เราสลับแอปต่างๆ ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็smooth ไหลลื่นไม่มีสะดุดเลยครับ ตัวนี้นะครับจากที่ดูในกล่องนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจะมีสเปคอยู่ที่ แรม หก นะครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ทีนี้เวลาการใช้งานเนี่ยเขาก็จะเอารอมนะครับจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยหักมานะครับสองกิกสามกิกหรือห้ากิกเนี่ยนำมาใช้เพิ่มให้แรมทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ เอาละครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ HOT สิบสอง นะครับตัวนี้นะฮะอ่ะจะบอกราคาก่อนนะครับ ไม่ถึง ห้าพัน บาทครับ แล้วก็นี่ครับ นี่เลย นี่ อันนี้คือหน้าตาของตัวเครื่องนะครับ อันนี้คือสีขาวนะครับสวยๆเลยนะฮะอ่ะจุดเด่นนะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่รองรับ สี่จี นะครับ ไม่ใช่ ห้าจี นะฮะแต่ว่าด้วยความที่ราคาไม่ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ได้อะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คือได้กล้องกล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซลบวก สอง ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มี เอ ไอ นะครับ มีกล้อง เอ ไอ ด้วย แล้วก็มีไฟแฟลชครับ แล้วก็กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลครับ ก็คือการใช้งานเนี่ยถือว่าอ่าไหลลื่นนะครับ แล้วก็ดูตัวเครื่องสิเห็นไหม มันบางแบบบางเฉียบมากๆเลยครับ ตอนนี้เขาเรียกว่าเหมือนเป็น flat design เลยนะครับ คือเป็นแบบความบางนะครับ ทีนี้เนี่ยการใช้งานต่างๆเนี่ยในรุ่นที่มีตระกูลแบบนี้เห็นไหมครับ มันยังมีพอร์ต สามจุดห้า มอมอ ให้อยู่นะครับ แล้วก็มีพอร์ตชาร์จ Type C นะครับ แล้วก็แนะนำให้ใช้กับอุปกรณ์ที่มาในกล่องก็คือมีตัวเคสใสนะครับ มีตัวอะแดปเตอร์ชาร์จ แล้วก็มีสายชาร์จที่มาพร้อมกล่องครับ ก็แนะนำให้ใช้อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ทีนี้ในการใช้งานนะครับ เราก็แตะนิ้วเข้าไปนะครับ ก็กลายเป็นการสแกนลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อกหน้าจอด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือได้ว่ารวดเร็วมากๆเลย แล้วก็การใช้งานตอนนี้ครับจะใช้ ซี พี ยู ชิปเป็น Helio จี แปดสิบห้า นะครับ เหมาะกับสายเล่นเกมนะครับ แล้วก็มีการประหยัดพลังงานต่างๆนะครับสำหรับการใช้งานเนี่ย ใช้งานด้วยแบตเตอรี่เนี่ย ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าการใช้งานเนี่ยครับเขาก็ จะมีเป็น Android สิบสอง นะครับ อันนี้ก็ถือว่ามันถือว่า ไหลลื่นนะครับ แล้วก็ใช้งานได้อย่าง ดีเลยล่ะนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่เขาจะมีตัว Power Marathon นะครับ ที่บอกได้เลยว่ามันจะใช้งานได้นานๆเลยครับ เนื่องจากมันรองรับ สี่จี นะครับ ไม่ใช่ ห้าจี เนี่ย แบตเตอรี่เนี่ยมันใช้งานได้ยาวนานนะครับ โดยที่มีข้อดีเรื่องของชิปนะครับ ตัว จี แปดห้า เนี่ยก็เอามาช่วยนะครับ ทีนี้เนี่ย อ่า ก็จะมีเรื่องของ อ่า ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ก็คือจะมีตัวที่ช่วยในการเล่นเกมครับ วิธีการก็คือให้เข้าไปที่เมนู Special Function นะครับ อันนี้นะครับ ตัว Special Function เนี่ยตัวนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ อ่าหนึ่งเลยก็คือ Mem Fusion นะครับ อย่างที่เราบอกว่าอ่าในการใช้งานเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกปรับได้นะครับ ตัวนี้ครับหกกับสอง หกกับสาม หกกับห้านะครับ กิกได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่ประมาณนี้ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยในการใช้งานเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขามี game mode ครับตัวนี้นะครับ game mode เนี่ยจะเป็นตัวเหมือน เอ ไอ ช่วยให้แบบการเล่นเกมเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ การจัดการพวกพลังงาน การจัดการพวก noti ต่างๆนะครับ จัดการแบบว่าเนี่ยมันจะมีแบบ noti มาอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ให้รบกวนการเล่นเกมอะฮะอันนี้ก็ถือไว้ว่าเป็นฟีเจอร์ที่เหมาะกับการเล่นเกมเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกได้รวมไปถึงการมีหน้าจอที่เป็นหน้าจอลอยนะครับ คือเด้งขึ้นมาลอยๆ โดยที่ไม่ไปรบกวนการเล่นเกมเราเลยนะครับ รวมไปถึงการใช้งานก็เขาเรียกว่า Social Turbo ครับ ตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็นฟีเจอร์ที่แบบว่าน่าสนใจเลยนะครับ ตัวนี้กดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันสามารถที่จะใช้งานอย่างเช่น WhatsApp ต่างๆ เนี่ยได้ดีเลยนะครับ มันจะมีแบบว่าตัวที่ช่วยแบบว่า Voice Record Voice Changer อะไรต่างๆนะครับ ก็ตัวเนี้ยเอามาช่วยรวมไปถึงตัวที่เป็น Video Beauty ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะกับคนที่ใช้แบบ WhatsApp อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วน ไลน์ อะไรพวกนี้มันก็ทำให้แบบหน้าเราแบบ สว่างสดใสอยู่แล้วนะครับ ในขณะที่ Xcode นะครับ Xcode น่าสนใจเพราะว่ามันสามารถใช้ Facebook นะครับ Messenger ไอ จี เนี่ย หรือแม้กระทั่ง ไลน์ เนี่ย สองบัญชีในเครื่องเดียวกันได้เลย โดยที่ไม่ต้อง log in log out บ่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัว Smart Panel นะครับ ตัวนี้จะเข้ามาช่วยนะครับอ่ะให้มาดูนะครับ อย่างนี้นะครับ เวลาการใช้งานนะครับ ก็ จะเข้า Smart Panel ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยให้เรา ใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับ ในขณะที่ ตัว เอ็กซ์ โอ เอส นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราได้ การใช้งานต่างๆที่มัน ไหลลื่นได้ดียิ่งขึ้นนะครับต้องบอกว่า เราลองเล่นมือถือ Infinix มาหลายปีละนะครับแล้วก็เขาทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆเลยก็คือทำแบบว่ามือถือที่แบบ รองรับการใช้งานได้ดีขึ้นนะครับคือไหลลื่นไม่มีแบบสะดุดไม่มีกระตุกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอีกอย่างที่อยากแนะนำก็คือ Palm ไอ ดี ครับ Palm ไอ ดี เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆการ sync อะฮะมันจะไม่ได้เป็นแบบ cloud เหมือนกับ อ่า iCloud หรือว่าทาง Samsung อะไรเงี้ยนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะ login เข้าไปได้นะครับก็สามารถที่จะ sync พวก Contact sync อะไรพวกนี้นะครับก็เวลาเราใช้งานกับอุปกรณ์ที่เป็นของ Infinix เนี่ยฮะคือตอนนี้ Infinix ก็จะมี Product อีกหลายตัวที่ไม่ใช่มือถือนะครับก็สามารถที่จะเอาทุกอย่างมา sync กันได้คอนทง Contact อะไรต่างๆนะฮะอ่ะตัวนี้นะครับ Wi-Fi นะครับรองรับเนี่ยก็คือ อ่าสามารถที่จะ อ่าใช้งานเป็น สองจุดสี่ กิกนะฮะอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นปกติของมือถือในระดับราคา อ่า สี่ห้าพัน บาทประมาณนี้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะปล่อย hotspot นะครับตัวนี้เนี่ยปล่อย hotspot เนี่ยสามารถที่จะปล่อย hotspot เป็นห้ากิกได้นะครับอ่าตัวนี้นะฮะนี่ประมาณนี้นะฮะปล่อย hotspot เป็นห้ากิกได้นะครับอ่าก็ เหมาะกับอุปกรณ์ที่รองรับอ่า Wi-Fi ห้ากิกนะครับแต่ว่าทีเนี้ยตัวมันนะรองรับ Wi-Fi แค่ สองจุดสี่ นะครับอันนี้ต้องบอกว่ารับได้แต่ปล่อยได้ห้านะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็เช่นเคยอย่างที่บอกแหละว่ารองรับเฉพาะตัว สี่จี นะครับไม่ใช่ ห้าจี เป็นสองซิมนะครับอ่ะทีนี้รองรับ ยู เอส บี โอ ที จี ครับสามารถที่จะเอาแฟลชไดรฟ์มาเสียบตรงนี้ได้เลยก็คือต้องเปิดตัว โอ ที จี ตัวนี้ก่อนนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้โดยรวมนะครับประทับใจตัวนี้ก็คือเรื่องของหน้าจอนะครับเรื่องของแบตเตอรี่ที่เยอะนะครับอ่ะแต่ต้องบอกว่าครั้งแรกที่เราเอามาถ่ายรูปอะฮะเราไปสวนสัตว์นะครับเรารู้สึกว่าเราเจอปัญหาว่าเราถ่ายรูปบางรูปเนี่ยมันถ่ายแล้วไม่ติดนะครับถ่ายแล้วถ่ายไม่ติดนะครับเราก็เลย อาศัยการ ล้างเครื่องนะครับก็คือ factory reset นะครับก็ถือว่าตอนนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับไม่มีปัญหาก็จะบอกว่าถ้าใครเจอปัญหาอะไรพวกนี้ก็ลองดูแล้วกันว่าเราลองอ่า ใช้วิธีการ ล้างเครื่องเอานะครับสำหรับการใช้งานไหลลื่นมากๆไม่มีกระตุกเลยนะครับใช้งานได้ดีเลยนะครับ อ่ะก็เอามาฝากกันสำหรับคนที่อยากจะได้มือถืองบ ห้าพัน บาทนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับคู่แข่งเนี่ยมือถืองบ ห้าพัน บาทเนี่ยถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยคุณอาจจะได้แรมแค่สี่กิกนะครับ เผลอๆอาจจะได้แค่สามกิกเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย อ่ามันได้แรมหกกิกแถมยังมี Virtual RAM ก็คือเอา อ่ารอมพื้นที่ในตัวเครื่องนะครับมาแบ่งนะครับเป็น Virtual RAM ก็คือเป็นแรมเสมือนนะฮะก็ทำให้สามารถที่จะใช้งานได้ไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งยอมรับว่า Infinix เนี่ยเป็นมือถือที่ มีการพัฒนาอะไรต่างๆได้เยอะแยะมากมายและที่น่าสนใจก็คือตัวนี้ครับ บนกล่องนะครับจะบอกว่าอุปกรณ์ในกล่องเนี่ย มือถือของ Infinix เนี่ยจะไม่เหมือนแบรนด์อื่นๆนะครับอ่ะอันนี้จะมีเป็นเข็มจิ้มซิมถูกไหมฮะอันนี้ปกติเลยนะครับแล้วก็พวกคู่มืออะไรก็ทั่วไปนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของ community เขาครับซึ่ง หลายๆรุ่นเนี่ยจะมีตัวนี้ครับเขาเรียกว่าเป็นตัวแบบว่า อ่านี่ครับอ่าเป็น X Cup ครับนี่ตัวนี้นะฮะเป็น X Cup นะครับเป็นสวยเลยเนี่ยตัวนี้นะครับจะให้เป็นแบบว่าเป็นคล้ายๆแบงค์นะ เนาะอันเนี้ยจะเป็นประมาณนี้นะครับเป็น X Cup ก็สแกนตัว คิว อาร์ ได้นะฮะอ่ะมาพร้อมกับเคสใสนะครับอันนี้จะบอกว่าพอเราได้มือถือสวยๆสีขาวๆใช่ไหมครับแล้วเราก็เอามาใช้กับเคสใสแบบนี้ครับนี่ประมาณนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าอุปกรณ์ครบถ้วนแล้วก็มาอุปกรณ์ที่มาพร้อมกับตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็ตัวสายชาร์จครับอันนี้นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์ครับ นี่ ก็จะเป็นขั้ว ยู เอส บี ปกตินะครับแล้วก็นี่ การใช้งานนะครับตัวนี้นะครับรองรับการชาร์จไวนะครับสิบแปดวัตต์นะครับแต่ว่าหัวจะเป็นแบบกลมแบบนี้นะครับถือว่าต้องเลือก ปลั๊กนิดนึงนะครับให้มันเสียบได้ แน่นนะครับตัวนี้ก็เสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็เสียบชาร์จนะฮะอ่ะอย่างที่เราบอกแหละว่าเราอยากจะแนะนำให้ใช้กับของแท้นะครับหมายความว่าถ้าคุณจะไปใส่กับ power bank นะครับก็ควรจะใช้สายตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้กับ power bank ที่รองรับการชาร์จนะฮะชาร์จไวสำหรับเรื่องการถ่ายภาพเนี่ยเดี๋ยวเอาภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอให้ดูตอนหลังนะครับแต่ต้องบอกว่าวิดีโอพวกนี้มัน จะไม่ได้มีการสั่นนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับซึ่งอ่าเราลองทดสอบดูแล้วก็คือเอา เอาเอามือถือครับใส่กระเป๋าเสื้อนะครับเป็นกระเป๋าเสื้อเชิ้ตนะฮะแล้วก็เดินเดินถ่ายเป็นแนวตั้งนะครับก็ลองดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงการรับเสียงต่างๆการโฟกัสต่างๆเป็นยังไงแต่ว่าถ้าบอกว่ามือถือพวกนี้ไม่ได้มีการสั่นดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะได้การสั่นที่ดีขึ้นน่าจะต้องใช้เป็น ไม้กันสั่นเข้ามาช่วยนะครับ
เฮ้ยน้องน้องเรียกแล้ว อันตัวไหนตัวไหนตัวนี้เหรอ ตัวนู้นนะ ตัวนี้นะ โอ้หิวเหรอ ฮะตอนเราจะเอาอะไร เอาตัวไหนดิ
สำหรับการถ่ายภาพก็จะมี โหมดการถ่ายที่เป็น เอ ไอ Cam นะครับมีโหมด Short Video นะครับแล้วก็มีโหมด Beauty นะครับมีโหมด Portrait ให้ด้วยมี Super Night คือถ่ายตอนกลางคืนนะฮะ อ่ะแล้วก็คือเรียกได้ว่าครบถ้วนแหละสำหรับการถ่ายภาพนะครับแล้วก็ สามารถที่จะ มีตัวที่ใช้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่สแกนนิ้วอะครับ เป็นตัวที่ลั่นชัตเตอร์ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ เอามาฝากกันสำหรับตัว Infinix HOT สิบสอง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นมือถือเล่นเกมนะครับ ที่ต้องบอกว่า ไม่ได้เด่นแค่เรื่องของเล่นเกม แล้วก็การจัดจัดการพลังงานแบตเตอรี่ แต่ว่าเรื่องของกล้องก็ถือว่าโอเคแหละนะครับ ถือว่า ถือว่าจบเลยนะครับ ในเครื่องเดียวนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะมีเครื่อง หลักอยู่แล้วนะครับ ใช้ทำงานกับอีกเครื่องหนึ่งใช้เล่นเกมนะครับ ยังไงเนี่ย ถ้าคุณใช้เล่นเกมเนี่ย ตัวนี้ครับ Infinix HOT สิบสอง เนี่ยเป็นตัวท็อป ของในตระกูลอ่า HOT สิบสอง Series นะครับอ่าก็เล่นมาหลายตัวแล้วนะครับ ต้องบอกว่าทาง Infinix เขาก็มีการพัฒนา อ่าอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับ ก็คือเรียกได้ว่า ไม่ผิดหวังนะครับอ่าสำหรับใครสนใจก็ลองดูมีลิงก์ใต้คลิปให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ได้สีขาวมาก็สวยมากๆเลยโดยที่ผมมองว่าถ้ามันใส่เคสใส่เนี่ย สวยเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องอ่ากังวลเลยเรื่องของการเป็นรอยขีดข่วนหรือว่าการหาเคสมาใช้นะครับ แต่ว่าในขณะที่การรอยหน้าจอนะครับ อันนี้อาจจะต้องหาตัวกันรอยมัดจอมาปิดซะหน่อยละกัน แต่ว่าตัวนี้ครับถือว่า ตัวกันรอยหน้าจอเขามีแปะมาให้นะครับ เนี่ยเนี่ยมีแปะมาให้แล้วนะครับ ก็ถือว่า กันรอยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าใช้ได้นะฮะก็เอามาฝากกันสำหรับตัวนี้นะครับที่ มีตัว Virtual RAM ละกันนะก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับมือถือในตระกูลรุ่นสักสี่ห้าพันเนี่ยตอนนี้ ทุกแบรนด์นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเริ่มมากันละนะครับ มี Virtual RAM มาให้นะฮะทำให้เราสามารถที่จะใช้งานได้หลายลื่นยิ่งขึ้น แต่ว่าตัวนี้มันมีแรมมาให้หกกิก ถ้าด้วยราคาเท่ากันนะครับ เทียบกับมือถือรุ่นอื่นๆ แบรนด์อื่นๆเนี่ย คุณจะได้แรมน้อยกว่านี้นะครับอ่าตัวตัวนี้จะได้แรมเยอะกว่า แถมยังได้ Virtual RAM ตัวนี้ที่อัดแรมได้สูงสุดก็คือ สิบเอ็ดกิกด้วยกันนะครับ ถือว่าถ้ายิ่งมีแรมเยอะนะครับ ก็ยิ่งทำให้สามารถที่จะ สำหรับแอปต่างๆ ได้หลายลื่นยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้มาฝากกันสำหรับ Infinix HOT สิบสอง ครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะ สวัสดีครับ